นายกรัฐมนตรีไทย ทักษิณ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ทักษิณ ชินวัตร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรคนที่สองในจำนวน สิบ คนของเลิศและยินดี ชินวัตร มีชื่อเล่นว่าน้อย ส่วนชื่อแม้ว เป็นฉายาเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบ ตั้งให้ ทักษิณเติบโตในหมู่บ้านในอำเภอสันกำแพงจนอายุ สิบห้า ปี ระหว่างนั้นเขาช่วยเหลือกิจการร้านกาแฟและสวนส้มของครอบครัว รวมทั้งขายกล้วยไม้ เมื่ออายุ สิบหก ปี ช่วยบิดาดำเนินการโรงภาพยนตร์ของครอบครัว ทักษิณ ชินวัตร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยแปด และระดับอุดมศึกษาที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบ และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบหก โดยสอบได้ที่หนึ่งของรุ่น ต่อมาทักษิณศึกษาต่อในระดับปริญญาโท โดยได้รับทุนของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสาขากระบวนการยุติธรรมที่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเคนทักกี้ สำเร็จการศึกษาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาเดียวกันที่มหาวิทยาลัยแซมฮิลตันสเตท เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เขาได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวารสารศาสตร์และสื่อมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทักษิณเริ่มทำงานในตำแหน่งหัวหน้าแผนกแผนหก กองวิจัยและวางแผน กองบัญชาการตำรวจนครบาล และรองผู้อำนวยการศูนย์ประมวลข่าวสาร กองบัญชาการตำรวจนครบาล เขายังเคยเป็นอาจารย์สอน ณ โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทักษิณเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่าง ระหว่างรับราชการตำรวจ เช่น ค้าขายผ้าไหม กิจการโรงภาพยนตร์ ธุรกิจคอนโดมิเนียม แต่ล้มเหลว เป็นหนี้สินมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ทักษิณเคยเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์หลายเรื่อง โดยมักเป็นการนำภาพยนตร์ที่เคยได้รับความนิยมกลับมาสร้างใหม่ แต่ส่วนมากไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากการประกอบธุรกิจมาหลายประเภท ทักษิณก่อตั้งบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์จำกัด เดิมชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัด ไอ ซี เอส ไอ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพื่อประกอบธุรกิจให้เช่าเครื่องคอมพิวเตอร์เมนเฟรมแก่หน่วยงานของรัฐ จากนั้นเขาก่อตั้งบริษัท แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัด หรือ เอ ไอ เอส ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ทักษิณลาออกจากราชการตำรวจ แล้วขายละครเรื่อง บ้านทรายทอง ซึ่งประสบความสำเร็จในโรงภาพยนตร์ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาเข้าร่วมกับแปซิฟิก เทเลซีส เพื่อดำเนินการและจัดจำหน่ายบริการเพจเจอร์ แพ็คลิงก์ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างจำกัด แต่ต่อมาเขาขายหุ้นเพื่อไปตั้งบริษัทเพจเจอร์ของตัวเอง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาเปิดบริษัทโทรทัศน์เคเบิล ไอ บี ซี สุดท้ายบริษัทขาดทุน จนสุดท้ายรวมกับบริษัท ยู ที วี ของ ซี พี กรุ๊ป ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาตั้งบริการเครือข่ายข้อมูล ชินวัตร ดอทคอม ซึ่งปัจจุบันชื่อ Advanced Data Network และมี เอ ไอ เอส และ ที โอ ที เป็นเจ้าของ ธุรกิจของทักษิณหลายอย่างต่อมารวมกันเป็น ชิน คอร์ปอเรชั่น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทักษิณลาออกจากตำแหน่งประธาน บมจ.ชินคอร์ปอเรชั่น และเข้าสู่ภาคการเมือง โดยพลตรีจำลองศรีเมือง หัวหน้าพรรคพลังธรรม เป็นผู้ชักชวน หลังปลดรัฐมนตรีจากพรรคพลังธรรม เป็นสายบุญชูโรจนเสถียร อดีตหัวหน้าพรรค ทักษิณได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในเดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในรัฐบาลชวนหลีกภัย และในปีต่อมาเขารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังธรรมแทนจำลอง และดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลบรรหารศิลปอาชา ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทักษิณก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค จนในที่สุดก็ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ทักษิณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ ยี่สิบสาม โดยดำรงตำแหน่งสองสมัยติดต่อกัน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากสภาผู้แทนราษฎรครบวาระ และดำรงตำแหน่งอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเป็นนายกรัฐมนตรี รวมรักษาการนายกรัฐมนตรี เป็นระยะเวลา ห้า ปี สองร้อยยี่สิบสอง วัน รวมระยะเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีนานเป็นอันดับที่ ห้า จาก ยี่สิบเก้า อันดับของไทย ทักษิณ ชินวัตร สมรสกับคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ หลังจากลาออกราชการตำรวจในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และมีบุตรด้วยกันสามคนได้แก่ พานทองแท้ ชินวัตร พินทองทา ชินวัตร แพทองธาร ชินวัตร น้องสาวคนสุดท้องชื่อ ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร เข้าสู่การเมืองในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย ต่อมาได้รับลงมติจากสภาผู้แทนราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ก่อการรัฐประหาร ล้มรัฐบาลทักษิณ ทำให้ทักษิณพ้นจากตำแหน่ง คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ที่คณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ คณะรัฐประหาร ซึ่งแปรสภาพมาจาก คปค เป็นผู้แต่งตั้ง ทำการอายัดทรัพย์สินของทักษิณและครอบครัวในประเทศไทย รวม เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยอ้างว่าเขาร่ำรวยผิดปกติขณะอยู่ในตำแหน่ง ทักษิณเคยเดินทางกลับประเทศไทยครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากพรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้ง แต่หลังจากนั้นเขาอาศัยอยู่ต่างประเทศโดยตลอด เขาถูกตัดสินจำคุกสองปีในคดีที่ดินรัชดา ทักษิณเป็นผู้สนับสนุนแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ในปี พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลอภิสิทธิ์เพิกถอนหนังสือเดินทางของทักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาให้ทรัพย์สินของทักษิณประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทตกเป็นของแผ่นดิน ทักษิณถูกถอดยศพันตำรวจโทเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด